สวัสดีค่ะเด็กๆ คะเคยไหมคะที่อยากจะเป็นแอร์และสจ๊วตแต่กังวลเรื่องของรอยแผลเป็น วันนี้พี่จะมาแชร์ประสบการณ์ของพี่โนราเองพี่เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าตอนเด็กๆซนมากพี่ไปวิ่งตัดหน้ารถจากหน้าบ้านพี่อะค่ะแล้วรถมอเตอร์ไซค์คันนั้นอะชนพี่อย่างจัง ลงจากลากพี่จากบนเนินมาจนถึงข้างล่างเลย แล้วถึงทีนี้ก็นอนโรงพยาบาลเป็นเดือนเลยค่ะ แต่ปรากฏว่าตอนที่ไปสมัครแอร์เนี่ยมีปัญหาเรื่องแผลเป็นก็คือตรงนี้เด็กๆเห็นไหมคะ แต่ว่าเกิดความโชคดีอย่างหนึ่งก็คือว่ามีคณะกรรมการท่านหนึ่งชอบเรามาก เขาก็บอกว่าเฮ้ยแผลเป็นไม่เป็นไร เพราะว่าเขามองเราแล้วแล้วพี่คิดว่านะมโนเองว่าแบบว่าเขาคิดว่าน่าจะชอบในบุคลิกภาพของเราวิธีการตอบคำถามของเรามากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องแผลเป็นบางทีพี่ไม่อยากให้ทุกคนกังวล เพราะว่ามันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ขนาดนั้นลองเข้ามาคุยกับเราดูว่าเราพอจะมีทางแก้อะไรให้น้องๆได้บ้าง หรือไม่ก็แบบว่าบางคนอาจจะทาคอนซีลเลอร์หรือว่าอาจจะไปฉีดเพิ่ม หรือว่าอาจจะไปหาคุณหมอเพื่อลบรอยจางๆเหล่านั้นได้ แต่ของพี่เป็นรอยมาตลอดชีวิต แต่ดูแล้วทางสายการบินถ้าเรามี character ที่ดี บุคลิกภาพที่ดีภาษาอังกฤษที่ดี พี่เชื่อว่ารอยแผลเป็นจะไม่ใช่อุปสรรคสำหรับน้องๆแน่นอนค่ะ ยังไงถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ข้างใต้ลิงก์เลยนะ ไว้พบกันคอนเทนต์หน้าค่ะ บ๊ายบาย